สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง มาอยู่ทางอำเภออากาศพี่น้องอากาศอำนวย จังหวัดสกลนครพี่น้อง พามาเบิ่งเพิ่นแข่งเรือพี่น้องงานแข่งเรือ งานประจำปีพี่น้องงานประจำปีทั้ง อำเภออากาศ เพิ่นจัดใหญ่จัดเต็มนี่พี่น้อง เพิ่นจัด ตรงกับวันที่หกพี่น้องวันที่หกเพิ่นจัดมาสองมื้อเลยพี่น้องเพิ่นจัดมาแต่มาเริ่มมาแต่วันที่ห้าพุ่น มื้อนี้วันที่หกมื้อนี้เพิ่นแข่ง เรือเดินพี่น้องแข่งเรือเรือแข่งแท้ๆเมื่อวานมันเป็นเรือนะพี่น้อง เป็นเรือกะโหลกเพิ่นว่าเรือหาป่าแต่ว่ามื้อนี้ของแท้พี่น้องของแท้ ของแท้เด้อเพิ่นว่า ว่าพี่น้องเมืองอำเภออากาศเพิ่นเอา เป็นงานประจำปีจัดทุกปียังมาแรงมาเพิ่นว่ามีเรือไฟโซ่ตัว เรือไฟโซ่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันมา แต่ว่าแดดเป็นตะไดพี่น้องแดดแดด เพิ่งมาฮอดเดี๋ยวหายังรอเบิ่งหมอง หมองเขาเจ้าแข่งเรือก็เขาสิแข่งอยู่แถวใด นี่พี่น้องมา มารอเบิ่ง แข่งเรือเป็นถ้วยพระราชทานของพระเทพพี่น้อง
นะครับวันนี้ก็ใจดี นะครับเมื่อก่อนก็เอาเนื้อมาเมื่อนี้ก็เอากล้วยตานีปลายวีเหี่ยวเป็นแล้วอื่นเลย
ถ้วยพระเทพ คนกำลังมากพี่น้อง
เออเอาลองเบิ่งนะครับกินแล้วนะปลาไอ้บจาม
แต่ว่าสิไปยืนมุมใดยังสิเห็นเรือเขาเจ้า
อ่าแสดงว่าแสดงว่าเป็น เป็นปอบเอารอตอนนี้รอคู่ที่ สี่นะครับเทพพิบูลชัยมาดูครับ
คนหลายพี่น้องไหลลุดๆอยู่
มีคุณหมอไทยนะครับวันนี้ คนไข้ให้ชะลอไว้ก่อนนะครับจะพึ่งไข้ นะครับถ้าใครไข้แล้วเราจะไข้หนักไปกว่านั้นนะครับวันนี้หมอขอบังไข้ไว้ก่อน
งานแข่งเรือแข่งเรือพี่น้อง เมืองอากาศ อำเภออากาศ
นะครับพบกับเทพรัตนากรเมืองติดกับคุณวัดทุ่งนะครับอ้าวตอนนี้
พี่น้องกำลังขึ้นไปฟังคุณ
ปล่อยนะครับก็เห็นลางๆนะครับเห็นลางๆทาง อ่าส่วนคู่เก่งมันกับแม่ยังก่อน เพชรกีตาน้อยคนว่า อ่ามาเบิ่งเพชรกีตาน้อยไปสิเป็นอะไร
งานแข่งเรือพี่น้อง
ไปพูดกินปลามาที่กินเข่าแล้วมาอากาศโดยไปพูดกินเข่ามาที่กินเบียร์เป็นที่เป็นน้อง
ทางอำ เภออากาศ น้ำไหลแห้งเลยพี่น้อง เพิ่นแข่งเรือ
มากินเอาหัวพามากินปลาหัวจ่วยมากินกล้วยให้ยังกินคนว่า
ถวยพระราชทาน เรือเพิ่นสิมาฟังนี่พี่น้อง
ทับเมียบัดส้มตีนมาสั่น หัวนี้ตีนไปถีบเมียเลยอึ๊บลงเลยเทพพิบูลชัยกับเทพรัตนากรเนื่องจากเทพรัตนากรไม่พร้อมเลยให้เทพพิบูลชัยคุณหมอนะครับรีบจะไปรักษาคนไข้นะครับให้ลงมาเลยนะครับเป็นทีมเรือ ทีมเดียวนะครับก็พายมาแบบสบายชิวๆ
ตอนนี้ก็พายผ่านทางโค้งมาแล้วครับท่านผออารมณ์
ครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินตอนนี้นะครับยาทากันแดด เทพ เทพสิงห์หวานเทพพายนะครับ
เทพสิงห์ขอนยกไปนะครับ เทพเทพสิงห์ขอนทองลูกใส่แสดงว่าโมแม่ผมกำลังหาอยู่แหละพระเจ้ามีชุด
ได้ม่วนได้ซื่น นะครับขอบคุณไปยังธนาคารกรุงไทยวันนี้อัดฉีดบักภาค
บักภาคมาแล้ว
โดยคุณดอกอ้อนะครับนำทีม
คุณนก
ครับผม
แล้วก็สนับสนุนทางด้าน น้ำดื่มห้าสิบแพ็ค โอ้รายการรายการสำคัญที่ฮอนฮอนแบบนี้
กันออกมาจุงเจ้าสาวลึกน้ำกระสักกระเด็นเอาละก็กำลังจะเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็รีบหนีออกไปมากันจริงใหญ่มากันจริงๆแล้วมากันจริงๆนะครับมาดูครับมาดูของใหญ่ๆประเภทยิงใหญ่มีแต่ใหญ่กับใหญ่นะครับลูกแดงลูกแดงไม่ใช่ใครนะครับเทพแหลมทองเทพแหลมทองมีลูกแดงส่วนเจ้าแม่แก้วภูหลวงอยู่ในชุดสีแดงสีส้มนะครับวันนี้สีเสื้อต่างกันชัดเจนส้มเจ้าแม่แก้วภูหลวงแดง สีน้ำเงินก็คือเทพแหลมทองกำลังอัดกำลังบี้ขยี้กันเข้ามาครับตอนนี้หัวเรือยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะไปไปใครจะเป็นใครก็เพชรหญิงใหญ่หญิงใหญ่มาดูกันมาดูกัน
มาดูกันครับโอ้โหโอ้โหออกมาแล้วเทพแหลมทองเทพแหลมทองสู่เขาไม่สู้เอามาแล้วเจ้าแม่แก้วหัวอัดเข้ามาเล่นเลยลูกที่คืนที่คืนที่มาแล้วจะพอกไปโกงไปโกงมาเอาเทพแหลมทองวัดรวมเน่เน่เทพแหลมทองแก้วแม่แก้วหัวหลวงนี่อัดเข้ามาเล่นยังเบียดยังเสียกันอยู่เอายังมีเวลายังมีเวลาระยะทางอยู่อีกหนึ่งไกลเหลืออีกห้าสิบเอ็ดเล่นครับ
เทพแหลมทอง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 เจ้าแม่แก้วหัวหลวง
ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย สวัสดีแปดมาแล้วมาแล้วเว้ยโอ้โหตอนนี้จริงใจมาดูมาชมเอาท่านผู้ชมผู้เชียร์เลยตอนนี้ว่า เทพสิงห์ขอนหรือเจ้าแม่หงสวัสดีแปดใครจะอยู่ใครจะไปมาดูมองไกลๆน้ำกระสับกระเซ็นออกมาไม่มีใครยอมใครหัวเรือไม่ทิ้งกันไกลเลยตอนนี้เอาแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะได้ใครจะไปต่อ
มาดูครับเทพสิงห์ขอนทองนะครับอยู่ในร่องน้ำแดงเสื้อสีแดงส่วนเจ้าแม่หงสีปัดปาดล่องน้ำเงินนะครับเสื้อสีชมพูชมพูและแดงครับตอนนี้จะเข้าไปก็มาดูกันนะครับแชมป์หลายแชมป์หลายปีนะครับเจ้าแม่หงสีปัดปาดนะครับเสือสาวจากท่าวัดกลางวันนี้ขอท้าชนกับเทพสิงห์ขอนทองนะครับพนึกกำลังกับหลายหมู่บ้านต้องมาพบกันในรอบตอนนี้ใครชนะได้ที่หนึ่งนะครับเอาที่ที่หนึ่งแพ้นะครับก็เป็นอันดับสองเข้าสู่รอบต่อไปเอาละว่าเอาละเว้ยตอนนี้รอบใต้ท้องสะพานมาแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นชัยแล้ว
เข้าสู่เส้นชัยครับตอนนี้ถึงแม้อันดับหนึ่งอันดับสองแล้วมาเต็มที่เช่นกันไม่ได้ยอมใครเข้าอันดับหนึ่งก็ได้เปรียบเทพสิงห์ขอนทองเทพสิงห์ขอนทองเทพสามสิบยังเบียดยังเบียดไล่มาของสวัสดีแม่แม่ หนีหนีหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหกสอง
เทพที่ก็ทอง
สวัสดีแปด
เทพที่ก็ทองเร็วหกเทพที่ก็ทองเร็วเทพที่ก็ทอง
หกสวัสดีแปด
เทพที่ก็ทอง
หกสวัสดีแปดแปด
เทพที่ก็ทองเร็วเร็ว
แล้วก็ปล่อยให้เรือเข้าเส้นชัย จุงยาวสาวลึกกันออกมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ใครยอมใครไม่ได้ครับมาดูว่าใครจะเข้าไปในรอบลึกอีกต่อไปเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีตอนนี้โอ้โหในท้ายเรือน้ำกระสัดกระเซ็นกันต่างคนต่างไม่ยอมใครจะเป็นดูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอมาดูมาชมกันท่านผู้เชียร์ผู้ชมเอ้ย
วันนี้มาเจอกันแน่ครับตังทอนตังทอนวันนี้มาในชุดชมชมพูชมพูเหลืองก็สีน้ำเงินนาวาเหลือเก่งเหลือเก่งจะท่าวัดจอมแจ้งเอาวันนี้ต้องโคจรมาพบกันทางด้านตังทอนตังทอนเอ้ยเร็ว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 ฉีกออกมาแล้วครับสีน้ำเงินนาวาฉีกออกมาแล้วฉีกออกมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับห่างนิดๆแต่ว่ายังไม่ยอมแพ้สำหรับสีน้ำเงินสำหรับตังทอนตังทอนก็เบียดกันมาเบียดกันมาตีกันมา
ตีกันเข้ามาครับตังทอนต่อเจริญเพชร กองเชียร์เชียร์หน่อยยังคู่ขี้สุดสีดูมาเลยสีน้ำเงินนาวาอัดเข้ามาเร็วหนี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 ได้หนีไปหนีได้หนีไปมาไล่มาตังทอนตังทอนลุยเลยสู้เลยสู้เลยสู้ที่สู้ที่
ตังทอนเร็วตังทอนเร็ว
คนนาวา
ทอนเร็ว
สิริมงคลนาวา
ทอนเจ้า
สิริมงคลเจ้า
ตังทอนเร็ว
แล้วก็ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย
นี่คือน้ำใจนักกีฬานางออกฟ้าอยู่ไหนอยู่ไหนเทพรัตนกรรอได้รอได้รอชนะได้ไหมตามบอกเป็นเพียงมาเลยนี่นางของฟ้าฮึดหน่อยวันอุดมสู้ฮึดจะบึดไปพายให้มันเข้าจังหวะกันหน่อย คู่ขี้สูสีเอาเล็กเลยเข้ามาแล้วก็
ปล่อยเรือเข้า มาจังๆรุ่นนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเที่ยวนี้น้ำกระสาดกระเซ็นกระเด็นกระดอนกันออกมาไม่มีใครยอมใครพายบดพายเบียดกันออกมากระเสียดกระสีกระเด็นกระดอนจุ่มยาวเสาลึกกันออกมาเรื่อยๆท่านผู้ชมผู้เชียร์หลายหลากสีเสื้อเหลืองเจอกับสีน้ำเงินตอนนี้เอาละวะเอาละเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปพญานาคิดหรือว่าเรือเทพพิบูลชัย
พิบูลชัยกับพญานาคีฤทธิ์จับคู่เกียร์สูสีกันอยู่ทางด้านพญานาคีฤทธิ์เสื้อเหลืองครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะเบียดเสียดนำมาอยู่นิดๆครับแต่ว่าทางด้านเทพพิบูลชัยก็ไม่ได้ละความพยายามแต่ตอนนี้เบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยังพอเห็นพอเห็นพอหางตอนนี้หัวเรือหัวเรือใกล้จะเบียดกันแล้วกับพญานาคีฤทธิ์ก็พยายามหนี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 ได้ไหมเทพพิบูลชัยแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาเจ้าสิหนีไปซ้าย
มามาพยายามนาคีฤทธิ์หนีได้หรือไม่ได้เทพพิบูลเนี่ยตามมาติดๆเอาตอนนี้เอาแล้วว่าไกลไปถึงหนึ่งร้อยเมตรอีกไม่เท่าไหร่ก็จะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้ว่าจะเทพพิบูลจะตามมาเรื่อยๆว่าจะไงพยานใน ลิปได้ได้หรือไม่ได้ตอนนี้โอ้โหมาดูเจ้าเข้าไปไกลเข้าไปไกลเข้าไปจะถึงเส้นชัยแล้วตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเอาละวะเทพพิบูลชัยได้หรือไม่ได้แล้วก็ปล่อยเรือ เข้าเส้นชัย คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับก็ขอให้ท่านนำทีมเรือไปที่จุดปล่อยนะครับเพื่อตรวจนะครับเอกสารความถูกต้อง
เรือไม่ยิ่งเลยล่ะไม่ยิ่งเลย
นะครับไม่ว่าจะเป็นเทพทุ่งทองเทพแหลมทอง เดชสุวรรณหนึ่งสามหญิงใหญ่ออกมาอีกแล้วตอนนี้สี่สิบหกฝีพาย หญิงใหญ่ร่องน้ำแดงเทพทุ่งทองซึ่งพบกับร่องน้ำน้ำเงินเรือเทพ
สี่สิบหกผีพายพี่น้องหญิงใหญ่
แหลมทอง เอาละวะเอาละเว้ย
ผีพายไม่ยิ่งพี่น้อง
ออกมาน้ำกระสัดกระเซ็นกระเด็นกระดอนไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไม่ยอมหัวเรือสะบัดเกิดเสมอกันไม่มีใครห่างไกลเอาละวะมาละเว้ยหนึ่งร้อยเมตรผ่านออกมาแล้วผู้ชมผู้เชียร์ ออกมาแล้วครับเทพเทพสองเทพปาโคจารกับเทพหนึ่งชุดสีเขียวคือเทพทุ่งทองส่วนอีกเทพหนึ่งคือเทพแหลมทองอยู่ในชุดสีน้ำเงินน้ำเงินหรือเขียววันนี้จะคว้าชัยในรอบนี้มาดูแล้วว่าแล้วโว้ยตอนนี้ปลาซิวปลาสร้อยลิงลิงลิงของใหญ่มาแล้วเทพทุ่งทองเทพทุ่งทองเอาบี้เข้ามาบี้เข้ามาบี้เข้ามาเอาเทพทุ่งทองเทพแหลมทองอัดเข้ามาอัดเข้ามาอย่ายุบอย่าหุบอย่าแผ่วอย่ายุบอย่าหุบอย่าแผ่ว ยุบยาวหุบยาวแผ่วตอนนี้หัวเรือชักไถเป็นไผครับเทพแหลมทองเทพแหลมทองเทพทุ่งทองเทพทุ่งทองอยู่ทางด้านเทพนะน้องน้ำสีแดงเทพแหลมทองเทพแหลมทองอยู่ทางด้านสีน้ำเงินคู่ขี้ยังเบียดกันอยู่โอ้โหตอนนี้หัวเรือคู่ขี้สูสีอัดฉีดแล้วสอทองประพัฒน์สอนนั่งไม่ติดเอายังเบียดเบียดเชียร์กันอยู่มาเบียดคู่ขี้สูสีเทพแหลมทองเทพลุงทองลุงทองยังยังได้อยู่เลยไปครับ
ยังเบียดสูสีสูสีโอ้โหยังได้อยู่ยังเบียดอยู่เทพแหลมทองเทพแหลมทองเทพแหลมทองเจ้าเทพแหลมทองเจ้าเทพแหลมทองเร็วเทพแหลมทองเร็วเทพแหลมทองเจ้าเทพแหลมทองเทพแหลมทองเทพแหลมทองเจ้าเทพเจ้าแล้ว
ปล่อยเรือเข้า
ใส่
กระเด็นกระดอนกุ้งหอยปุ๊บมาหนีออกไปหนีได้หนีไปข้ามาแล้วข้ามาแล้ว
มามาแล้วนะครับเดชวนหนึ่งสามเก้าชุดสีแดงครับส่วนสีเหลืองนั่นก็คือสิริมงคลนาวาโอ้โหตอนนี้นะครับน้ำกระซ่านซ่านเส้นนะครับมองเห็นเหมือนตะขาบปันปีกำลังบินไปบินมาอยู่ขนาดนี้เอาละครับเป็นการแข่งขันระหว่างเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าเลือกเก่งจากทองตะไคร้พบกับสิริมงคลนาวาเลือกเก่งจากทุ่งวัดจอมแจ้งอะไรครับตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผอีกสักร้อยเมตรอีกสักไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว
ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้ไปไล่ความคู่เครื่องดูเดือด เบียดเสียดเบียดเข้ามาเรื่อยๆทั้งคู่หัวเรือหัวเรือดูแล้วคู่ขี้สูสีกันเลยสิริมงคลนะสิริมงค เต็มหนีหน่อยหนีหน่อยจะเบียดเสียดกันอยู่เข้ามาเดินสลับกันสามเก้าโอเค
เดชสุวรรณเดชสุวรรณเจ้าเดชสุวรรณเจ้าสิริสุวรรณเจ้าเจ้าสิริสุวรรณมาเลยสุวรรณเร็วสิริสุวรรณเดชสุวรรณเจ้าสิริสุวรรณเดชสุวรรณเดชสุวรรณ
หัวเรือเข้าเส้นชัย มันเด่นอากาศอำนวยเรือเทพพิบูลใจร่องน้ำน้ำเงินมาแล้ววะมาแล้วเหรอตอนนี้หงฟ้าว่ายังไงมีแต้มหรือยังเทพพิบูลชัยมีแต้มมาหรือยังเอาแล้ววะตัวยาวสาวลึกต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมกันหัวเรือมองไกลๆเห็นลู่ๆเห็นแล้วว่าตัวยาวกันน้ำกระเด็นกระดอนออกมาเอาแล้ววะไม่มีใครยอมให้หัวเรือยังสะบัดเกอร์หัวเรือยังสะบัดเกอร์เอามาชมมาเชียร์ท่านผู้ชมผู้เชียร์
วันนี้หมอมาพายเองครับวันนี้อยู่ทางลูกแดงชุดสีน้ำเงินแล้วก็คือแล้วคือหงฟ้านะครับหงฟ้าพบกับเทพพิบูลชัยวันนี้หมอมาเองครับเสื้อสีใกล้เคียงกันครับส่วนสีฟ้าและก็นางหงฟ้าเทพพิบูลชัยน้ำเงินเข้มมาเลยครับตัวนี้กำลังวิ่งเข้าสู่ลอดใต้ท้องสะพานเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าเส้นชัยปาซิวปาไส้ปาซิวปาไส้หลีกกันไปแล้วหลีกไปแล้วอย่ายุบอย่าหุบอย่าแผ่วอย่ายุบอย่าหุบอย่าแผ่ว
ผู้ขี้สูสีอายุเจ้าจะมาเทพพิบูลชัยหนีหนีได้หนีไปนางหงฟ้าปีขึ้นมาปีขึ้นมาเพื่อศักดิ์ศรีของหงฟ้ามาเทพพิบูลชัยหนีหนีหนีมาเอาเล็กหน่อยเล็กหน่อยนางหงฟ้าหุ่นหุ่นจะบึ้นสู้หน่อยยังได้อยู่ผู้ขี้สูสีเทพพิบูลชัยหนีหนีไปเลย
เทพพิบูลชัยเทพพิบูลชัยเจ้าเทพพิบูลชัยเจ้าเทพพิบูลชัยหงฟ้าผู้เจเจ้าเทพพิบูลชัยนางหงฟ้าเทพพิบูลชัย
แล้วก็ ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย ลึก ตกยาวสาลึกกันมาไม่ต้องมาดูใจกันละไผบดไผเบียดไผเสียดไผกระดีกระดีกระดีกันออกมาเอาละว่าโอ้โห ดูกันดีๆมาแล้วไม่มีใครยอมใครละเว้ย
ไม่มีใครยอมใครเลยเกินพญานาคิริสองเที่ยวชนะรวดนะครับมาที่เที่ยวนี้จะผ่านเทพรัตนากรได้หรือเปล่าพญานาคิริสยังอยู่ในชุดเดิมชุดสีเหลืองชุดเก่งมาพบกับทางด้านเทพรัตนากรเทพรัตนากรเขียวเขียวมาทั้งลำเอาละว่าเอาละเลยตอนนี้น้ำแตกก็สร้างซานเซนนะครับบินมาเหนือน้ำเหมือนตะขับพันปีลอดช่องมาแล้วลอดใต้ท้องสะพานมาแล้วว้าว
ค่อนข้างที่จะสบายใจครับพญานาคีริจอเจริญพลพลมาเที่ยวนี้ไม่ยอมเสี่ยงไม่ไม่ยอมตามทั้งนั้นเทพรัตนากรยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสระยะทางยังได้อยู่เอาเร็วหน่อยเร็วมาเบียดเสียดเร็วขึ้นมาเร็วเร็วเร็วเทพรัตนากรเทพรัตนากรพญานาคีริหนีหนีหนีได้หรือไม่หนีได้หรือไม่เร็วเร็วสามสิบเมตรเทพรัตนากรพญานาคีริพญารัตนากร
ปล่อยเรือให้เข้า เส้นชัย
เส้นชัย ธงเขียวพยาค่ะ
ต้องเกี่ยวพระยาค่ะอาจารย์
จะเป็นผู้ว่าเป็นในอำเภอกันแล้วเที่ยวนี้
เดี๋ยวนี้ครับแก้วภูหลวงนะครับถ้าชนะก็จะลอยลำไปส่วนจะทำให้เทพทุกทองตกรอบครับแต่มาดูว่าเทพทุกทองวันนี้ต้องอัดมาเต็มที่ขึ้นมาเต็มที่น้ำแตกกับบ้านสั้นเส้นมองเห็นแล้วครับเหมือนจะขับกันปีบินมาเรือน้ำเอาละวะเอาละเลยตอนนี้ผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้วสองร้อยเมตรมุ่งหน้าเข้าเส้นชัยเส้นชัยดังว่าเป็น
ยัง มาครับยังคู่ขี้สูสีกันยังมองไม่เลยยังมองไม่เห็นครับตอนนี้โอ้มาแล้วจอทีวีเพิ่งโผล่มาเอายังคู่ขี้สูสีกันอยู่เอาจังไหนเป็นไหนมาหนีหนีทางด้านเจ้าแม่แก้วภูหลวงเทพสุนทองไล่มาเบียดเสียดจะทันหรือไม่เร่งต้องเร่งต้องทันครับถ้าไม่ทันก็โอกาสตกรอบสูงตีทางด้านแก้วภูหลวงแก้วภูหลวงหนีหนีห่างหนีห่างเทพสุนทอง
เจ้าแม่แก้วภูหลวง
เทพแก้วภูหลวงอัดเข้ามา
เอาไปแก้วภูหลวงเจ้าแม่แก้วภูหลวงเจ้าแม่แก้วภูหลวง เจ้าแม่แก้วภูหลวง
ห่างหลายพี่น้องห่างหลาย
เจ้าแม่ ภูหลวงเร็ว
จุกทองแน่หน่อย
ไปเรือเข้าเส้นชัย
จ้า
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วรอบรองชนะเลิศประเภททีมเรือชายเล็กคู่ที่สิบเจ็ดในรายการสำหรับวันนี้ร่องน้ำแดงซี่มงคลนาวาพบกับเรือเก่งเทพพิบูลชัยร่องน้ำน้ำเงินมาแล้ววะมาแล้วเอ๋ยตอนนี้ไม่มีใครยอมใครออกมาประมาทออกมาแรกๆอย่างนี้ต่างคนต่างไม่เหลียวดูกันนายท้ายเริ่มเคาะตั้งแต่บัดนี้ตั้งแต่บัดนี้แล้ว
มาแล้วครับจ้าทางด้านสิริมงคลนาวาชุดเหลืองชุดเก่งนะครับพบกับคุณหมอจากโรงพยาบาลตำรวจเทพพิบูลชัยตอนนี้ตามแตกกระต้อนสั้นเส้นนะครับบินมาเหมือนตะขาบพันปีว่าไงว่ากันนะครับกำลังคู่ขี้สูสีกันนะครับดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครตอนนี้อย่ายุ่งอย่าหุ่งอย่าแมวจำกันเดียวสาวกันลึกจำกันเดียวสาวกันลึกเข้ามา
เป็นไผเป็นว่า
วันนี้นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ว่าเทพพิบูลชัยยังมีจังหวะ
เยี่ยมทาง
เรื่องนั้นในเกียรติ
ตัวเรือเรื่องพี่น้อง
คู่ขี้สูสีโอ้โหโอ้โหมาแล้วคู่ขี้เรื่องกันเร่งเร่งเร่งหน่อยเทพพิบูลชัยเทพพิบูลชัยลองน้ำแล้วหนีสิริมงคลนาวาลองน้ำเลยหนีหนีมาหนีมายังมีโอกาสครับระยะทางยังได้อยู่มาเทพพิบูลชัยเทพพิบูลชัยลงไปที่การด้วยสู้หน่อยสู้หน่อยเร่ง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 หนีสิริมงคลนาวาหนีทันหรือไม่ทันเทพพิบูลชัยเทพพิบูลชัยเร่งเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อย
พอท่าน
แล้วก็ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย
เล่นบ่ไหว
มอง ออกมาแล้วจ้าออกมาแล้วเอาระวะใครจะได้ไปชิงที่รอบรองชนะเลิศเที่ยวนี้
รอบร่องชนะเลิศออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว
ระหว่างพญานาคิริสอเจริญคุณผล อยู่ในร่องน้ำแดงเรือดีเรือดังตังทอนต่อเจริญเตเตอร์อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเอาแล้ววะเอาแล้วเว้ยใครจะเป็นผู้ไปชิงชนะเลิศมาสิบสองสิบสองมาประเภทชายเล็กมาต่างคนต่างมาไม่มีใครอยู่แล้วกลัวกลัวเสียเกินตอนนี้ต่างคนต่างหนีออกมาแล้วก็จุงยาวสาวออกมาน้ำกระสาดกระเซ็นกระเด็นกระเด็นออกมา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 ชมมาเชียร์ท่านผู้ชมผู้เชียร์
รอบร่องรอบร่องรอบร่อง
ผู้เชียร์เอ้ยมาดูครับพญานาคริสสอเจริญผลผลวันนี้ต้องโคจรมาพบตังทนสอเจริญทัตเตอร์หมาวันนี้ชื่อนามสกุลยาวเหลือเกินแต่ต้องมาพบกันในรอบนี้นะครับเพื่อจะโคจรไปพบพบกับสีมงคลนาวาในรอบชิงชนะเลิศพญานาคริสกับตังทนใครจะเป็นใครใครจะเป็นใครใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นอำเภอพะโวพะโวลอดใต้ท้องสะพานมาแล้วจ้า
แล้วจ้าพญานาคีฤทธิ์หนีหนีหนีแบบสุดเวียงหนีแบบสุดยอดส่วนนั้นตังทอนก็น่าจะจำยอมสภาพว่าเป็นยังไงในเมื่อมันสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องยอมครับแต่ว่าเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยสู้ไม่ได้ก็โชว์ทางนั้นพญานาคีฤทธิ์ก็สบายสบายเพียงพี่เปิดเปิดสบายมาแล้ว
ทางทิ้ง ทิ้งล่ำเรือหนึ่ง
แล้วก็
ก็ปล่อยเรือ
เข้า
เส้นชัย
เส้นชัย
อ่าโอ้โห ครับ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  ถือหรือแพ้เอาแดงหรือส้มไว้ก่อนว่างั้น ครับเทพสิงห์ของทองไปหรือยังไปครับไปสวนเอากันขึ้นไป นะพร้อมกันนั่นแหละ เทพสิงห์ขอนทองครับ
ปลายต้นทางวาบมาแล้วแต่ว่าปลายทางยังทันได้เห็นอยู่
ทีมงานเราตัดไปจุดปล่อยครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ก็ว่าโอเค
กรรมการทั้งปลายทางยังบ่หูอยู่ ปุ่นมาละยางใหญ่เยอะบาดเลย
สัญญาณขัดข้องนิดหนึ่งนะครับ
ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่พี่น้อง ฮะ แต่ว่าบังบังเสาสะพานเด้อพี่น้องเด้อ
ออก
ออกยังเขาเจ้าออกมาโดนแล้ว
ออก แล้ ว มาแล้วมาเลยประเภทหญิงใหญ่รอบรองชนะเลิศมาแล้วคู่ที่สี่สิบเก้าสรวันนี้เจ้าแม่แก้วผู้หลวงอยู่ในร่องน้ำแดงเทพสิงห์คอนทองอยู่ในร่อง
รอบร่องชนะเลิศเพิ่นว่า บังเสาสะพานพี่น้อง
น้ำเงินเอาแล้ววะหญิงใหญ่สี่สิบห้าฝีพายมาแล้ววะมาแล้วเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศตอนนี้เอาแล้วใครจะนำที่หนึ่งใครจะนำที่สองตอนนี้จุ่งยาวเสาลึกกันมาโอ้โหโอ้โหกันจะถึงเส้นชัยแล้ว
มุมมันบ่ให้ สี่สิบห้าผีไพ่ยิงใหญ่เพิ่นว่า รอบรอบร่องรอบร่อง โอ้ โอ้ ยิงใหญ่พี่น้อง
จะถึงเส้นชัยแล้วครับเจ้าแม่แก้วหลวงอยู่ในร่องน้ำแดงตอนนี้มาเลยครับมาแล้วจากครึ่งทางจะถึงแล้วครับตามติดๆนะครับเจ้าแม่เจ้าแม่สิงห์ทองเอาอย่ายุบอย่าหูจะแล้วเจ้าแม่สิงห์ทองมา
ผู้ยิงเด้พี่น้องผู้ยิงเด้ โอ้ห่างกันอยู่ครับ เครื่องลำเรือ โอ้ยแพ้ละสีสมแพ้แดงแล้ว
เล่นหน่อยสิงห์ทองเล่นหน่อย
ไอ้นี่แล้วเจ้าแม่เจ้าหัวหลวงปีนี้ปีนี้ถ้วยพระราชทานหวังเหลือเกินหลังจากปีที่ผ่านมาเอาเดินเล่นมาเล่นมาเทพสิงห์คอนเทพสิงห์คอนปีแรกเช่นกันฮึดฮึดจะบึดฮึดจะบึดแล้วก็
แค่แดงพี่น้อง
ปล่อยเรือเข้า
เอ
เส้น
อ
ชัย
มีธงแดงนะมีธงแดง
ธงแดงธงแดงธงแดง
ธงแดงเป็นอะไร
รองชนะเลิศตอนนี้คู่ที่ยี่สิบเจ้าแม่หงสวัสดีแปดแปดดูร่องน้ำแดง เทพล้อมแหลมอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้เอาใครจะนำไปเจอเจ้าแม่แก้วผู้หลวงมาแล้วว่ามาแล้วเลยน้ำประสาทเกษตรกระเด็นกระดอนกระดอนมาเอาหัวเรือไม่ทิ้งกันไกลไม่ทิ้ง
พระเจ้าออกมาแล้ว แต่พี่น้อง บอลทางนี่ลบแล้วเลย พี่นายสอดมา นี่ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยทีมห่างเลยพี่น้อง โอ้ยห่างช่วงเรือหนึ่งคุณอ่ะ ย่อมแล้วสี ย่อมแล้ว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 ไปแล้ว
เข้าไปเรื่อยๆโอ้โห
เทพแดงทองหายนะหายให้มันเข้าเส้นชัยครับ
ย่อมแล้วย่อมแล้วพี่น้อง
ไปให้ถึงเส้นชัย
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอาไปหงสวัสดีแปดแปดเก้าไปเรือเข้า
ยิงใหญ่ยิงใหญ่ พี่เต้ไม่ยิงเลยพี่น้อง
เอาไปจะเข้าเส้นชัยครับ
ความสวยงามของเทพแหลมทองโอ้โห
อ่า เอาทาเบิกมาเลย
ยิงใหญ่ยิงใหญ่
กรรมการนักร้องยกธงเขียว
จืด จืด
เออเอากรรมการกรรมการอะไร
จืด
ผลการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภทเรือหญิงใหญ่รอบรองชนะเลิศระหว่างทีมเรือเจ้าแม่หงสาวดีแปดแปดกับทีมเรือเทพแหลมทองผู้ชนะทีมเรือเจ้าแม่หงสาวดีแปดแปด
เออเอาตัวแทนมา เจ้าแม่หงสาวดีแปดแปดครับเข้าไปรีแมตช์อีกครับ ปีนี้กับปีกายนี่ไม่เหมือนกัน
ไอ้เวลาได้พี่น้องเงิน งานยังมาแล้วดอก
แปดแปดก็เป็น
ไอ้เวลา กลับแล้วพี่น้อง เพราะว่า แบตกระเบิด รอบซิ่งบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้อง ส่วนสิได้ซิ่งก็สิใช้เวลาบ่แม่นมื้ออื่นเพิ่นบ่ บ่ได้สอบถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซิ่ง อ่ามื้อใด หรือเขาซิ่งมื้อนี้บ่หรือซิ่งรอซิ่งมื้ออื่นบ่รู้ ผมมีโอกาสได้สอบถามเขาเจ้าไปพี่น้องออกเพื่อ